ร้อยเอ็ดไทบ้านสวัสดีจ้า ค่ะวันนี้เราก็สิมาอ่าพามาเยี่ยมชม ฟาร์มนกกระทาของร้อยเอ็ดไทบ้านนะคะ เป็นฟาร์มเล็กๆนะคะกำลังเริ่มแล้วจ้ะค่ะสำหรับวันนี้ก็สิ พามาเมือง นกจากคลิปที่แล้วว่าทุนใหญ่เจริญเติบโตได้ส่ำใดแล้วนะคะแล้วก็สิมาโชว์วิธีการเฮ็ดกรงนกกระทาคร่าวๆนะคะค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจหรืออยากจะเฮ็ดกรงนกกระทาด้วยตัวเองนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือถ้ามีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถ คอมเมนต์อ่าใต้คลิป ของร้อยเอ็ดไทบ้านได้เลยนะจ๊ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างข้างในกันเลยนะคะว่า สร้างเพิ่นเฮ็ดไปถึงไสแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นเริ่ม แต่เช้าแล้วนะคะ เข้าไปเบิ่งกันค่ะ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอุปกรณ์คร่าวๆเนาะค่ะคร่าวๆนะคะก็สิมีนะคะ นี่ก็จะเป็นตะแกรงสำหรับปูพื้นแล้วก็อ่า แอ้มกรงนะคะนี่ค่ะซื้อมาไว้เป็นแพ็คแล้วก็ เดี๋ยวให้มาเบิ่งมาชมทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นไม้นะคะไม้แพ็คค่ะไม้ไม้เนื้ออ่อน นี่ค่ะอันนี้ก็สิ เสียงดังนิดนึงเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นใส่สว่าน ทางนี้ก็จะเป็น ไม้ที่ตัดไว้ตาม pattern นะคะ ค่ะจริงๆแล้วไม้สีขาวนี่มันจะแพงกว่าไม้ลงลงเลื่อยนะคะนี่ค่ะจะใช้มา นี่ค่ะนิ้ว by นิ้วนะคะ นิ้วคูณนิ้วนะคะ อัน ใส่ได้คือกันนะคะ นี่ค่ะ ซื้ออันนี้แล้วจังมาพ้ออันนี้เนาะค่ะแต่กี้ตามหาอันนี้บ่พ้อ นะคะไม้ที่ตัดไว้ตาม pattern ก็สิประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดไว้ตาม pattern ที่เราเขียนไว้แล้วเราก็สิมาประกอบค่ะมันก็สิง่ายกันนะคะ อุปกรณ์หลักๆวัสดุก็สิมีนะคะสกรูสองตัวเอ้ยเขาเอิ้นหยังเกาะ พอสคอเพิ่นหยังก็สว่าน สว่านสองตัวสำหรับเจาะกับสำหรับ เจาะก่อนแล้วค่อยค่อยอ่าใส่น็อตไปเนาะค่ะไม้มันจั่งบ่แตกเพราะว่าไม้ตัวนี้ค่อนข้างเพิ่นจะเป็นไม้เนื้ออ่อนเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจั่งวาบมาเบิ่งเพิ่นอีกรอบนะคะว่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งนกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะไปดูนกกัน ขออนุญาตปิดเนาะค่ะ เพราะว่า มีนกกระทาเพิ่นสิ กินแห้งนิดหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับนี่ก็สิเป็นนกเซตจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะคันเพื่อนๆคนใดที่ติดตาม ร้อยเอ็ดไทบ้านนะคะเพิ่นก็สิ นี่นะคะเพิ่นใหญ่แล้ว โตแล้วอันนี้ก็สิประมาณ เดี๋ยวถามหัวหน้าก่อนจักเดือนแล้วเนาะอันนี้ how many day about thirty-five or thirty
Yeah, about thirty-five.
ประมาณสามสิบห้ามื้อเนาะจ้ะ
Yeah.
จำบ่ค่อยได้ต้องไปเบิ่งในสมุดที่จดไว้ นะคะ นี่แหละค่ะ
Yeah, probably nine weeks as well.
กะช่วงนี้กะ คันสิเมืองเพศเพิ่นก็เริ่มเมืองได้แล้วนะคะสามสิบวันก็สามารถตรวจเพศได้แล้ว แยกเพศเพิ่นออกจากกันแล้วค่ะนี่ ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ อันนี้ยัดยัดเพิ่นใส่ไว้นำกันซื่อๆนะคะก็มีตายแหน่อิหยังแหน่เพิ่นทับกันลางเทื่อก็ เพิ่นก็ บางตัวบ่แข็งแรงก็ตายเองนะคะนี่นะคะอาหารที่ให้ก็สิเป็นอาหาร ไก่ผสมรำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นยังบ่ต้องการโปรตีนสูง แค่ต้องการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวประมาณสี่สิบห้ามื้อเริ่มสี่สิบห้ามื้อถึงจะเริ่ม อ่าให้อาหาร สำหรับไข่นะคะโปรตีน อุ้ยเพิ่นตอดมือนะคะ นี่ค่ะ มีสองสีปนๆกันนะคะ เดี๋ยวคันกรงพร้อมก็สิ แยกสีแยกเพศเพิ่นนะคะ ให้เพิ่นอยู่ อ่าสำหรับ คอกหนึ่งมันสิมีสามช่องนะคะ ช่องหนึ่งก็สิใส่ได้สามสิบห้าถึงสี่สิบตัวนะคะ แต่ร้อยเอ็ดไทบ้านเลือกที่สิใส่สี่สิบนะคะกำลังดีคันไหนเพิ่นว่างหลายเพิ่นสิมีพื้นที่ตีกันจิกกันเนาะค่ะ ไปแอบไข่แล้วนะคะไดโนเสาร์น้อยเพิ่นแอบไข่แล้ว แต่เพิ่นสิไข่หลายช่วง ช่วงบ่ายเนาะค่ะ จุกรูจุกรูจุกรู ช่วงนี้ก็พอได้เห็นกำไรหยังดอกค่ะ ไปนำอาหารเบิดอาหารค่อนข้างสิราคาสูงนะคะ แต่ว่าคันเราคำนวณดีๆ อ่า กะเกณฑ์ดีๆก็สิบ่มีปัญหาเรื่องแบกทุนหลายนะคะ เพราะว่า จั่งสมมุติว่าเราขายไข่ของเซตนี้ เราก็เก็บเงินค่า ซื้ออาหารเนาะค่ะ หลังจาก อ่าหักจากค่าใช้จ่ายซื้ออาหารนู่นนี่นั่นแล้วเหลือจากนั้นเราก็เอาไปซื้ออาหารสำหรับ นกน้อยนะคะ ช่วงนี้ก็ยัง ยังสิบ่เห็นกำไรหยังเนาะค่ะ เพราะว่ากำลังเริ่มนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป อ่า ช่วงนี้ก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะบ่ให้มันเข้าเนื้อเนาะค่ะ ให้มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารเพิ่นเนาะค่ะ นี่นะคะ เงินที่เหลือ จากค่าใช้จ่ายก็ซื้อน็อตซื้อนั่นล่ะค่ะ มาเฮ็ดกรงค่ะ แต่เราไปเบิ่ง เว้าหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ เดี๋ยวสิพาว่าไปเมืองนกน้อยจักคราวหนึ่งจั่งสิไปเมืองเพิ่นเฮ็ดกรงเนาะค่ะ นกน้อยชุดนี้ก็สิประมาณอายุประมาณ เท่าไหร่เนาะลืมสองอาทิตย์ค่ะเนี่ยสองอาทิตย์แล้ว อายุเพิ่นครบสองอาทิตย์แล้วค่ะใหญ่แล้ว กะไตไป วังเศร้าอยู่ค่ะเศร้าคือสามสิบนี่ล่ะช่วง อ่าพายุเข้าเนาะค่ะฝนตก ฝนตกไอ้หม้องหนึ่งน่ะสองอาทิตย์เต็มเต็มพายุสามลูกเพิ่นก็ คล้ายๆว่าเพิ่น อ่าเขาเรียกว่าหยังอากาศเปลี่ยนนะคะก็มีผลกระทบนิดนึง แต่ก็ยังเป็นที่น่าพอใจนะคะลูกนกยัง เหลือเยอะอยู่นี่ค่ะ แข็งแรง จุกรูจุกรูจุกรูแข็งแรงดีค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวให้ไปเมือง หัวหน้าเพิ่นเฮ็ด กรงนกกันเนาะค่ะ แล้วก็ขา อันนี้จะเป็นขาของกรงนกนะคะเพิ่นก็สิมีนี่แหละค่ะ ความเอียงนะคะ มีองศาเอียง นิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เวลาเพิ่นไข่ไข่เพิ่นก็สิไหลออกมาเดี๋ยวพามาเบิ่งตัวอย่างกรงเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิเอียงนิดนึงเวลาเพิ่นไข่มันก็สิไหลตรึดๆมานี่ แต่ว่าสำหรับ หม้องหม้องเก็บไข่นี่เราสิเฮ็ดกว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ร้อยเอ็ดไทบ้านคิดว่ามันเปลืองพื้นที่เพราะว่าจั่งใดไข่เราก็เก็บซุมื้ออยู่แล้วก็เลยเฮ็ด แคบ แค่นี้ค่ะ โอ้เสียงดังบ่พี่น้อง กำลังเฮ็ดตุดตรุด เอ้าเดี๋ยวจ้อย นี่นะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ค่ะ ปืนสำหรับยิงนะคะ ปืนยิงแม็กคล้ายๆปืนแรงดันนะคะ บ่ต้องใส่ลมนะคะใช้ระบบไฟฟ้า สั่งเอาใน Lazada ค่ะ จักบาทเนาะประมาณพันพันเจ็ดเศษพันหนึ่งพันสองนี่แหละค่ะจำบ่ได้ ใส่ง่ายค่ะสะดวก นะคะ ลองไป search หาดูข้อมูลนะคะค่ะเพื่อนๆสนใจ นี่ค่ะ มันก็จะสะดวกค่ะ ยิงปักปักปักข้าวเดียวกันแล้ว นี่แหละเขาก็เอาตะแกรงเขียวตัดให้ได้ใส่แล้วเขาก็มาแม็กแม็กใส่นะคะ ตอนนี้ก็ยังสิบ่ทันเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เดี๋ยว ติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเห็นความเปลี่ยนแปลงต่อไป อันที่สอง ค่ะเรามาตัด เอาตัวนี้ตัว this this the one ตัวนี้ นะคะเอาถา ปึ๊บ นะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับไม้ตัวนี้ก็สิเป็นไม้ ตัวนี้นะคะ ริมนอกค่ะสำหรับวางถาดอาหารเราสิตัดออกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกนิดนึงเพื่อที่จะได้วางอ่ารางอาหารได้นะคะ ค่ะบัดนี้เราก็สิเริ่มขึ้นโครงแล้วนะคะ เริ่มขึ้นโครงแล้ว อันนี้ความยาวของกรง อ่าเท่าไหร่ก่อนเนาะ How long
Two point four meters.
สองจุดสี่เมตรเนาะค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาเมืองทางที่ชัด ตอนนี้มันกำลังขึ้นโครงเนาะค่ะ นี่ค่ะเริ่มก็สิเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะค่ะอันที่ตัดเมื่อกี้แล้วก็วิ่นหัวนิดนึงเด้อ พอดีเอามือถือใส่ขากล่องแล้วค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็สิ pattern ที่เพิ่นตัดไว้ตาม pattern นะคะ นี่ค่ะ สองจุดสี่ สองเมตรสี่สิบนะคะ เริ่มติด นี่ค่ะ นี่นะคะหลังจากประกอบเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้ ชิ้นนี้ก็สิเป็น ชิ้นนี้นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ อ่าเน็ตสีเขียวนะคะรองพื้นด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลย รองพื้นด้วยตะแกรงพลาสติกสีเขียวนะคะ หรือผู้ใดถนัดเป็นตะแกรงลวดกะ ใส่ได้คือกันเนาะค่ะแต่ว่า ส่วนตัวแล้วว่าพลาสติกเฮ็ดง่ายกว่าค่ะแล้วก็มันบ่คมเนาะค่ะมันบ่บาดมือยามเราเฮ็ดงาน คงทนค่ะ เลย
We'll cool down a bit.
นะคะยิงไปค่ะ ยิงไปเลยยิงถี่ๆจะได้มั่นคง บัดนี้เราก็สิมาเสริมพื้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม้ไปได้มาแต่โรงเลื่อยเขาจะเฮ็ดให้ หิว หิวคูนเหนียวนะคะเราก็มาตัด ก็วาง วางห้องละสองตัวนะคะ เพราะว่าจากที่เฮ็ด แรกๆลืมบ่ได้ใส่คิดว่ามันสิโอเคมันจะจับมันก็คิดว่ามันจะโอเค น้ำนน้ำหนักนกเพิ่นหลายเนาะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้นกมันแอ่นค่ะแล้วก็สิ เฮ็ดให้เป็นแอ่งเนาะค่ะ อันนี้เขาก็มาเสริมที่หลังค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ไงเสริมตอนแรกสิมีแค่ตัวนี้ตรงกลาง กันพื้นแอ่นนะคะ แล้วก็สิเจาะ เสริมไปอีกให้มันแข็งแรงกว่าเดิม นี่ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็สิมาใส่ขานะคะที่เราเฮ็ดไว้ นี่ค่ะ จืดจืด จับใส่เล่ากัน อึบเฮ้ย โอ้โห นี่ค่ะประกอบขาที่เรา เฮ็ดไปตอน เริ่มแรกนะคะนี่ค่ะ ต่อด้วยชิ้นบนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะชิ้นนี้ อันนี้ก็สิเจาะหูนิดนึงนะคะ เพื่อให้เข้ากับแกบนี้นะคะ เจาะหูหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง นี่ค่ะ เป็นชิ้นหนา ชิ้นนี้ก็สิเป็น ชิ้นนี้ก็สิเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นทั้งหนา อึ๊บ เดี๋ยวจะออกให้ดู อึ๊บ นี่ค่ะ ชิ้นเมื่อกี้ก็สิเป็นชิ้นนี้เนาะค่ะ เออ ห่วย นี่นะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็สิมาใส่ อ่า ใส่ ใส่ ใส่ขาคู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ สองขานี่ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ปึ๊บ สังเกตกรงเมืองกรงนกของเฮาสิเอียงนะคะ สิมีองศาเอียงให้ไข่ไหลนะคะ เดี๋ยวจะให้เมือง ไข่จ๋าขอยืมไข่หน่อย นะคะ เวลาเพิ่นไข่นะคะ ไข่มันกะสิ ปึ๊บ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  อุ๊ย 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 นี่ เห็นไหมคะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ มองนี้เราก็เก็บไข่นะคะ ไปเรามาใส่ขากันบัดนี้ เจาะรูค่ะ สำหรับใส่ขา
Yeah.
ปึ๊บ
Yeah. Yeah.
โอเค นี่ค่ะ เสียบลงไปเลย ปึ๊บ นี่นะคะ ก็ใส่ตัวฉากวัดนะคะ ขาจะเดี๋ยวบ่เอียง ไปค่ะ ขาต่อไปกัน นี่นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะเส้นนี้ เดี๋ยวเขาก็สิมาติดอ่า อ่าเขาเรียกว่าหยังตะข่ายสีเขียวอีกรอบนึงนะคะเฮ็ดให้เขาเป็นห้องๆนี่ค่ะ ทั้งสองตัวหนึ่งตัวสองตัว คลิปนี้ก็บ่ได้ถือว่าเป็นการสอนนะคะแค่มาสาธิตการ เฮ็ดกรงนกด้วยตัวเองคร่าวๆนะคะย้ำนะคะคลิปนี้ไม่ได้สอนด้วยจ้า ให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆอยากลองเฮ็ดกรงนกเองนะคะนี่ค่ะก็สิประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป นะ โอเค บัดนี้เราก็สิมาติด โอเคค่ะนี่ก็ สำหรับ การเฮ็ดกรงนกนะคะก็ผ่านไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซะ อีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็บ่มีหยังหลายค่ะนี่ค่ะก็สิเป็นซีเมนต์ซีเมนต์บอร์ดนะคะ ก็สิเอามาวางข้างบนนี้ แล้วก็พอเฮ็ดกรงต่อไปก็กรงต่อไปก็สิมาวางเทิงอัน เพื่อนอิหยังก็ซีเมนต์บอร์ดเนาะค่ะนี่ค่ะ สำหรับให้ขี่ให้นกขี่ลงมาเนาะค่ะ ค่ะหลังจากที่เพิ่น ลูกพี่แล้ว ใส่เน็ตตะกันตะตะแกรงเขียวทั้งหน้านี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับกรงนกแล้วก็สิมีระบบน้ำนิดต่อนิดหน่อยเนาะค่ะ สำหรับระบบน้ำนี่ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็สิมา อ่าเฮ็ด วิธีการต่อ น้ำนกให้เบิ่งอีกทีเนาะค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada คือกันค่ะ ตัวละประมาณสิบกว่าบาทนะคะ บ่แน่ใจว่า น่าจะเป็นมาจากจีนเนาะค่ะ Made in China ส่งตรงจากจีนเนี่ยค่ะ การสั่งก็ใช้ประมาณประมาณประมาณบ่เกินอาทิตย์ค่ะก็มาฮอดนี่ค่ะเดี๋ยวเขามีโอกาสสิมาเฮ็ดระบบน้ำให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางการเฮ็ดกรงนกคร่าวๆสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะ กะ เหมาะสำหรับ เพื่อนๆคนใดที่มีอุปกรณ์เครื่องมือสว่าน กะตัวยิง ตัวยิงอันนี้เนาะค่ะ คืออิหยังก็ ปืนยิงนะคะแม็ก กะกะ สามารถเฮ็ดกันเองได้นะคะ เป็นแนวทางนะคะนี่ก็สิเฮ็ดเป็นใส่เมตรเมตรห้าสิบหรือสิเฮ็ดใส่เมตรหนึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆมักเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับร้อยเอ็ดไทบ้านก็สิใส่เอ่อสองเมตรสี่สิบเนาะค่ะนี่ค่ะก็สิประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะมีโอกาสสิมาอัปเกรดการเฮ็ดฟาร์มนกกระทาใหม่อีกรอบเนาะค่ะเดี๋ยวค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ายแล้วเพิ่นเริ่มไข่แล้วเดี๋ยวใช้เมืองไข่ อันนี้ไข่ของเรานี่จ้ะกัดไข่นกเพิ่นกำลังเริ่มไข่นะคะ ช่วงประมาณสามสี่ห้าโมงแลงนี่แหละค่ะเพิ่นสิเริ่มไข่หลายแล้วใส่เมืองไทยไข่หลายอยู่ใช่ล่ะอู้สูงนิดนึง นี่ค่ะ โอเค สุดท้ายท้ายคลิปจังไดกะขันมาคลิปกะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้อยเอ็ดไทบ้านนะเนาะจ้ะค่ะคันผิดพลาดมองใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยลืมถอดฝาปิดปากนะคะ ค่ะเพื่อนๆท่านใดมีอ่าคอมเมนต์ติชมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ สงสัยตรงไหนก็สามารถเอด add ไลน์ ไอ ดี นะคะ เดี๋ยวสิว่างไว้ให้ใต้คลิปนะคะ add เข้ามาแล้วก็ทักแชทเข้ามานะคะคันบ่ทักแชทอ่าก็สิบ่เห็นข้อความเนาะค่ะ มันก็สิบ่เด้งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า